Lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้นะคะสิมา เบิ่งอันเนี้ยเห็นปะ เนี่ยสร้างซ่าได้ เดี๋ยวสร้างซ่าสิ ที่ว่าเมื่อวานทำคลิปไว้อะค่ะ ทีนี้สร้างซ่าจะมา DIY ให้เห็นภาพนะคะ ว่าสร้างซ่าทำยังไงที่ว่าแยกชุดให้ ลูกค้านะคะ คือว่ามันเป็น อะไรนะเขาเรียกอะ เป็นแสกสายเดี่ยวอะค่ะ มาเลย lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะอุ้ยลูกค้ามา อีกแล้ว อันนี้คือเสื้อนะคะ สวัสดีค่ะ
เก่งใส่สิ
นี่แบบนี้บ่ขามันตกซาเย็ดให้อยู่เด้อ เพราะว่าเย็ดติดโหลดมันจังบ่ลงอีกแม่นบ่ปลายขามันลงเนาะ แม่งย่อยบ่มีบ่
เท่าไหร่ครับ
60 บาท
บอกครับ 10 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ ลูกค้าเยอะค่ะ ลูกค้าเยอะค่ะ มา ลูกค้ามารับงานนะคะ เราจะมา ใส่ยางยืดที่อกก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เจาะไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ายางยืดสึกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ เราก็จะทิ่มอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีใส่ยางยืดแบบว่าไม่ต้องแกะหมดนะคะ DIY ที่เป็นชุดแสกของลูกค้านะคะ ให้เป็นแยกชิ้น เป็นสายเดี่ยวกับกระโปรงตัวหนึ่งอะค่ะ เมื่อวานเนี้ย คือลูกค้าอยากได้ เราก็ DIY ตามความสามารถเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ ใส่ยางยืดแบบไม่ต้องรื้อทั้งขบวนนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่งนะ อัดคลิปอยู่จ้า อัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง
จ้าเอาเก่งค่ะ นั่งดูทีวีเพลินเลย
โอ้น้อยหากางเกงให้ลูกค้าหน่อยเร็วพอดีลูกค้ามาทีเนี้ย
จ้า
สีดำ2ตัวตัดขา มีอีกไหมเชิญนะ
อันนี้แหละลูกอันนี้แหละใช่ถูกต้อง
ถ้ามีอีกเชิญมานะคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยางยืดให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ลูกค้ามาค่ะ มิด ทานข้าวหรือยังคะ คุณน้องสาวคะ ทานข้าวหรือยังคะ
หาลูกแจ ทอดเนื้อ
โอ้โห
ทอดหมู
โอ้โห น่าทานจังเลย
โอ้ เดี๋ยวมันออกไม่ได้หรอก ไม่ได้มันออก โอ้เครื่องนั้น มองคนเสียบเขาโว้เข้าไป เสียบเขาโว้เข้าไป
น้องสาวอ่ะวันอาทิตย์เขามาเที่ยวที่ร้าน พอดีพี่สาวเขาอัดคลิปอยู่มาช่วงจังหวะพี่สาวอัดคลิป เนี่ยค่ะ บึ๊บ บึ๊บ นี่ นะคะ วิธีใส่ยางยืดที่ไม่ต้องไปรื้อทั้งขบวนนะคะ บึ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เอาออกมา บึ๊บ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนนะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ดึง ตามรอยของไอ้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ ใส่ยางยืดนะคะ ใส่ยางยืดเกาะอก เนี่ยค่ะ อย่าใส่ตึงให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เขียนความยาวความกว้างมึง
ส่งมาทางไลน์เลยค่ะ
เอา
ฮะ เจ้าของจดมายังคะ
จดแล้วจดแล้วเอาจดเอา
เท่าไหร่คะ กว้าง
88 เซน
88 เซน กว้าง 88 เซน แล้วก็ยาวล่ะคะ
194 เซน
194 เซน
แล้วก็หนาข้างอ่ะข้างคมยาวข้าง
จ้าจ้า
5 เซน
5 เซน
มันต้องเพื่อต้องเพื่อเงียบบันนั่นอย่างยืดบ่หรือบ่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงคุณไว้ใจนะคะ
แล้วก็เท่าไหร่ล่ะราคาบ่ะนี่บอกราคามาดู
เกือบ2 เมตรเลยอ่ะ เอา
เมตร 90 เมตร 94
ก็นั่นไงล่ะ ไอ้94นั่นก็เกือบเป็นเมตรแล้วค่ะ ตีไป2 เมตรแล้วค่ะ
เพื่อจะเพื่อ2 เมตรเด้อนั่นมันยาวเด้
เปล่าไปซื้อผ้าเขามาน่ะ เขาไม่ได้เป๊ะหรอกนะ เขาก็ต้องเอาเผื่อนั่นแหละ
นั่นแหละ มันเท่าไหร่มันแพงบ่
เอา380จบ
โอ้โห แพงอยู่นะนี่ผมว่า
ถ้าไปเอาผ้ามาให้นะ ถ้าลูกค้าไปเอาผ้ามาให้อยู่ที่150ค่ะ
โอ้
ถ้าลูกค้าไป ถ้าลูกค้าได้ผ้ามาให้อ่ะ นะคะ150ค่ะ เอาแต่ค่าฝีมือ
แล้วเจ๊แต่งนี่เพิ่นว่า ไม่เอาแพงหรอก เพิ่นมีผ่าเพิ่น แต่ว่าเราสิเฮ็ดดีบ่ดีบ่ฮู้นะแต่ว่า
แล้วแต่นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่คิดถึงและปรึกษาขอบคุณมากมาย
จะได้เนาะบัดเนาะ
380ค่ะ โอนเลย จะทำให้คุณไม่ผิดหวัง
กางเกงนี่ก็ว่าได้ไปตัดขาอยู่กางเกงก็ได้
มาค่ะ กางเกงฟรีค่ะ
เก่งบ่มีเวลาบ่มีรถไปเด้เดี๋ยวนี้
อี เมื่อกี้เพื่อน
รถบ่มี
เ
เวลามีแต่ว่ารถบ่มีไป
มื่อกี้เพื่อนคุณยังมาอยู่เลย
ผู้ใดล่ะ
ลูกค้าค่ะ ลูกค้าโทรมาเรื่องงาน เนี่ยค่ะ
เอามารับก็บอกมารับเลยเปียง
จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ว่าว่างเขา
เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าโทรมาเวลาอัดคลิปค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้
ว่าปิดสายไว้หลดยัง
เนี่ยค่ะ
นั่น
เนี่ย นะคะ เสร็จแล้วข้างล่างนะคะ ช่างซ่าจะใส่ เป็นจัมเอวอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็เยอะค่ะ โทรทั้งเรื่องงานทั้งจะจีบช่างค่ะ จีบช่างไม่เอาค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวลูกค้า บึ๊บ เราก็จะใส่เลยนะคะ ทีเนี้ย เป็นจัมเอวอะค่ะ คือ DIY ให้ลูกค้านะคะ นี่ อันนี้ทำจัมเอวนะคะ พอเราเปลี่ยน สายบล็อกสายเดี่ยวแล้วเราก็ ใส่จัมเอวค่ะ จัมเอวลอย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเสื้อ อันนี้คือรูปร่างชีจะเล็กอะค่ะ ยางยืดใส่ให้อย่าเบี้ยวนะคะ เดี๋ยวเวลาอันนี้คือทำคลิปให้ดู ยางยืดอย่าเบี้ยวนะคะ ใส่ให้ได้เป็น ให้ได้เป็นริ้วเป็นรอยของเขานะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่คือริ้วของเขานะคะ ก็ไล่ยางยืดไปให้พอดีกับขอบนะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ อันนี้คือทำโชว์ค่ะเนี่ยเขาจะต้องอยู่ขอบแบบนี้นะคะยางยืดไล่ไปนะคะอย่าให้เบี้ยว และทีนี้ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจ้ำอกเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ย จ้ำอกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ก็เป็นสไตล์เอวลอยอย่างนั้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ DIY ให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็จะได้จำเสื้อจำแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บนี่ DIY เสื้อจำให้วัยรุ่นน้อยค่ะอันช่วงนี้เขาจะมากอดที่เอวนะคะเนี่ย ค่ะเป็นสไตล์นี้นะคะเสื้อตัวนี้ เพราะว่าที่พองๆเพราะอะไรเพราะให้รับกับส่วนนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะก็จะเป็นเสื้อ ข้างในเป็น จำเอวนั่นนะคะคือสไตล์เอวลอยแบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะนั่นคือของชีแล้วค่ะหุ่นชี นี่แหละค่ะเนี่ย DIY นะคะอันนี้จะเป็นเกาะไหล่เนี่ยค่ะนี่ เรียบร้อย กางเกงกระโปรงนะคะทีเนี้ยเสร็จแล้วแหละแต่ช่างซ่าจะเอามาทำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไง วัดอันนี้คือใส่ซิปไปแล้วนะคะซิปถอด หัวในตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เอวเท่าไหร่เอว24ก็ไปวัด24แล้วก็ตีเกตนะคะตีเกตสี่มุมเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ตีเกตแล้วก็ที่เหลือคือความกว้าง ของกระโปรงค่ะสะโพกเท่าไหร่เอวเท่าไหร่ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาลักษณะเข้ามาชุดเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยแยกให้เป็นเสื้ออันนี้เสื้อเกาะเอวนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงค่ะเห็นไหมคะได้กระโปรงลูกไม้เก๋ๆเพิ่มอีกตัวค่ะนี่แหละค่ะที่จริงตรงนี้จะมีริ้วแบบนี้นะคะริ้วแบบนี้จะเอาออกริ้วหนึ่ง แล้วก็เราก็เอาริ้วตรงนั้นมาทำขอบข้างในนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมก็ไม่เสียเนื้อผ้าลูกค้าสักชิ้นเลยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip อันนี้คือ ทำงานให้ดูนะคะว่าช่างซ่า DIY ให้ลูกค้ายังไงในลักษณะแยกชิ้นนะคะเป็นกระโปรงกับเสื้อเอวลอยอะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip นะคะ